สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคันตีมิวสิก มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องอ่า เกี่ยวกับ YouTube นี่นะ เฮ็ด YouTube มาก็ประมาณสี่เดือนปลายละ สิเข้าห้าเดือนแล้ว แต่ว่าผู้ติดตามก็เริ่มจากศูนย์เนาะ จนมาฮอดมื้อนี้มันก็หลักร้อยขึ้นเนาะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่เนาะ ขึ้นซุมื้อเนาะ ผู้ติดตามก็ได้ บางบางมื้อก็ขึ้นเป็นสิบคนสิบปลายคนเนาะ แต่ปัจจุบันนี่แหละ ผู้ติดตามเนาะ มันบ่ขึ้นเลยนะ มันบ่ขึ้นมันอ่ามาได้ประมาณสี่ห้ามื้อละ สิเข้าอาทิตย์แล้วเนาะ ผู้ติดตามบ่ขึ้นเลย ซึ่งคันตีเองก็งงนะ บ่ฮู้มันเป็นเพราะอิหยังสาเหตุอิหยังเนาะ ว่าเราไปเฮ็ดผิดกฎอิหยังเขาบ่นะ เราก็ยังบ่ฮู้นะว่ามันเกิดจากสาเหตุอิหยัง ผู้ติดตามจึงบ่ขึ้นเนาะ ก็เลยสงสัยเนาะ เฮ็ดคลิปนี้ออกมา อืม ถ้าหมู่เพื่อนคนใดที่ว่าฮู้เนาะ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกแหน่เนาะ เพราะว่าเรายังงงเนาะ ผู้ติดตามมันบ่ขึ้น ยอดวิวก็ลดลงเนาะ จากที่ว่าขึ้นมื้อละอ่าสิบคนสิบปลายคนเนาะ ว่ามื้อบ่ขึ้นนี่ก็ขั้นต่ำก็ประมาณห้าหกคนเนาะ แต่นี่บ่ขึ้นเลยเนาะ มาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ ซึ่งคันตีเองก็งงนะ มันเกิดจากอิหยัง สาเหตุอิหยังนะ ยอดวิวบ่ขึ้นนี่เรายังพอสู้ต่อได้นะ แต่ถ้ายอดซับบ่ขึ้น ยอดติดตามบ่ขึ้นนี่เราก็เริ่มท้อถอยนะ บ่อยากมีกำลังใจปานใดนะ เราก็บ่ฮู้ว่าเรานี่ไปเฮ็ดผิดกฎอิหยังของเขาบ่ กฎ YouTube หั้นนะ เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งประมาณสี่มื้อถึงห้ามื้อเนาะ ที่ว่าบ่ได้ลงคลิปหั้นนะ แต่ว่าเราก็เข้ามาเบิ่งยอดผู้ติดตามมันบ่ขึ้นเลยนะ ถ้าเพื่อนๆคนใดฮู้เนาะ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้กองด้านล่างนี่นะ บอกแน่เนาะ ให้เป็นอ่าคำแนะนำนะ ให้คำแนะนำแน่ ว่าเฮาก็ยังบ่ฮู้ เฮายังงงอยู่ เฮ็ดไปก็เริ่มท้อเนาะ เพราะว่ายอดซับบ่ขึ้น ยอดผู้ติดตามบ่ขึ้นเนาะ เมื่อย ฝากคนที่ว่าฮู้เนาะ ช่วยอ่าให้คำแนะนำแน่เนาะ ว่ามันเกิดจากสาเหตุอิหยัง YouTube ยอดซับยอดผู้ติดตามมันบ่ขึ้นเนาะ ซึ่งคันตีเองก็งงงง งงพร้อมแล้วก็ท้อเนาะ พอยอดซับบ่ขึ้นนี่ก็เริ่มท้อ เพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ วอนผู้ติดตามนะ สงสารคันตีแหน่เด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะ เพราะว่าคันตีก็ตั้งใจเฮ็ดเนาะ แต่ก็บ่ฮู้ว่ามันสิรอดหรือบ่รอดนะ มันขึ้นอยู่กับผู้ชมนะ ว่าสิให้กำลังใจกันช่วยกันส่ำใดเนาะ จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อทุกคนเด้อ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้คันตีเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปนะ สำหรับมื้อนี้ก็มาเว้าปัน เอฟ ซี ฟังเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนไปละบ๊ายบาย